สวัสดีครับร้าน Smile IT Service ครับผมช่างเอ็กซ์นะครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับผมแล้วก็ลำโพง แบตเตอรี่ของคุณลูกค้าบวมครับแล้วค่อนข้างเสื่อมเยอะครับอันนี้ บวมมากเลยครับเนี่ยดูเลย ครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้ใช้งานได้ลูกค้าท่านใดมีเรื่องปัญหาของแบตเตอรี่เสื่อมก็สามารถมาทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยน รอรับกลับได้เลยนะครับผมร้าน Smile IT Service มีทั้งหมดแปดสาขานะครับผมมี Union Mall ลาดพร้าวเดอะมอลล์ บางเอ่อ รัตนาธิเบศรนะครับผมแล้วก็เดอะมอลล์ท่าพระครับผมแล้วก็สาขา เทอร์มินอล Asok Union Mall ลาดพร้าว Mega Bangna นะครับผมแล้วก็สาขาสำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมไอฟิลบางนาครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถไปใช้บริการได้ทุกสาขาครับผม เป็นแบตเตอรี่ก็จะมีประกันให้นะครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนรอรับได้เลยครับผมแป๊บเดียวครับผมหลังจากเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการสปา ทำความสะอาดด้านในของเมนบอร์ดให้ด้วยนะครับผมคุณลูกค้า อันนี้ก็ลำโพงแตกครับก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ หนึ่งสามเก้าแปดก็จะมีลำโพงสองสองด้านนะครับผมก็ส่วนมากก็ ก็แตกค่อนข้างบ่อยครับลำโพง สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว อันนี้ก็แบตเก่าครับบนบวมมากครับก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ใช้งานได้เลยนะครับก็รอรับกลับบ้านได้เลยครับอันนี้ก็ใช้ได้ครับ ฝุ่นด้านในเราก็จะสกรีนให้หมดเลยนะครับผมว่าทำความสะอาดเครื่องเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่เราก็ทำความสะอาดเครื่องให้ด้วยครับผมลูกค้าท่านใดสะดวกก็ ใช้บริการได้ทุกสาขานะผมมีทั้งหมดแปดสาขานะผมเทอร์มินอลก็มีครับแล้วก็ Mega Bangna Union Mall ลาดพร้าวนะครับผมแล้วก็เดอะ ท่าเดอะมอลล์ท่าพระแล้วก็เดอะมอลล์รัตนาธิเบศร สำนักงานใหญ่ก็อยู่ประเวศครับผมแล้วก็มีสาขาน้องใหม่วัชรพลนะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ